นี่ครับทุกคนมาถึงแล้วครับ นี่ดอกอะไรนะ
ดอกอะไรนะ
ทิวลิป
ดอกทิวลิปนะ
แดงๆข้างบนคืออะไร
ไหน ไหนแดงๆไหน
แดงๆคือดอกอะไรอ่ะ
แดงๆตรงนี้
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ลูกอะไร
อะไร
ไฮเดรนเยีย
ไฮเดรนเดีย
ไฮเดรนเยีย
ไฮเดรนเยีย
เออ
มองไกลๆเหมือนผีเสื้อนะนี่ดอกอะไรไม่รู้
ผีเสื้อผ้าหนูเจอดอกสีแดง
ไหน
ด้วย
ดอกสีแดงไหนพ่อดูหน่อย พ่อดูหน่อย
สีแดง
โอ้
ไม่ต่างแล้ว
มีแต่ดอกไม้สวยๆเลยดู
สำหรับสวนดอกไม้เมืองหนาวระยองนะครับ จัดอยู่ในอาคารนิทรรศภัณฑ์พฤกษา ตั้งอยู่แถวซอยโรงปุ๋ยตำบลมาบตาพุธอำเภอเมืองระยองนะครับ อยู่ใกล้ๆแยกไฟแดงโรงเรียนบ้านหนองแฟบนะครับ ที่นี่เขาเปิดให้เราเข้าชมฟรี เปิดวันจันทร์ถึงเสาร์ปิดวันอาทิตย์ เวลาในการเข้าชมนะครับ 9.30 น จนถึง 16.30 น นะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ไปครับทุกคน วันนี้พ่ออ้อมกับแม่วันจะพาเด็กๆไปเที่ยวนะครับที่สวนดอกไม้เมืองหนาวตำบลมาบตาพุธอำเภอเมืองระยองนะครับ ออกเดินทางตั้งแต่เช้า แล้วก็แวะจอดเติมพลังกันครับ โดยวันนี้เราเตรียมเสบียงไปกินบนรถเลยนะครับแบบเรียบง่ายสบายๆครับ กินอันนู่นนิดอันนี้หน่อยก็อิ่มกันแล้ว เมื่ออิ่มท้องแล้วเราก็เดินทางกันต่อดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ในการเดินทางจากที่บ้านจนถึงสวนดอกไม้นะครับ ก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณชั่วโมงกว่านะครับก็มาถึงที่หมายกันครับ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ลุย
นี่นะครับทุกคนมาถึงปากทางเข้าแล้วนะครับ ดูบรรยากาศ นี่ดูบรรยากาศสองข้างทางครับ ไปไหนกันบอกพ่อหน่อยไปไหนกัน เห็นน้ำตกไหม นี่ครับทุกคนมาถึงแล้วครับ นี่ดอกอะไรนะ
ดอกอะไรนะ
ทิวลิป
ดอกทิวลิปนะ
ครับทิวลิปสีอะไรเนี่ยสี
ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ดอกทิวลิปไหม
สีทิวลิป
แล้วก็สี
สวยมากครับทุกคน
สีแดง
ข้างในเป็นไงบ้างพี่คิม
เย็นแต่ว่าจอก่อสู้กันเราไม่เข้า
อากาศ
ไปดูสีชมพู
ไปดูตรงนู้นไป อะไรนะ อะไรนะ
แดงๆข้างบนคืออะไร
ไหน ไหนแดงๆไหน
แดงๆคือดอกอะไรอ่ะ
แดงๆตรงนี้
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ลูกอะไร
นู้นข้างบนว่าอะไรเขาบอกว่าสวนบลู
มองไปเหมือนผีเสื้อเลยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
สนบลูอยู่ข้างบน
สวยมาก พ่อสีนั่นน่ะเหมือนผีเสื้อเห็นไหมคะ
ไหน
น่ะ
น่ะเหมือนผีเสื้อ
เออใช่ใช่ใช่
ใช่เหมือนผีเสื้อค่ะ
ไม่รู้ดอกอะไรเนาะ
เหมือนผีเสื้อ
ดอกอะไรอ่ะ
สวย
เหมือนผีเสื้อเกาะ
สวยมากทุกคนนู่น
อันนี้ดอกไฮเดรนเยีย
อะไรนะดอกอะไรนะ
ไฮเดรนเยีย
โอ้ไฮเดรนเยีย
อะไร
ไฮเดรนเยีย
ไฮเดรนเดีย
ไฮเดรนเยียไฮเดรนเยีย
ไฮเดรนเยีย
เออไฮเดรนเยีย
มีแต่ดอกสวยๆเลย
เดียที่ถูกเป็นเหมือนกันใช่
นี่อะไรนะ
ดูดีๆนะสวยมากเลยนั่นน่ะเหมือนใน
คุณ
เหมือนผีเสื้อใช่ค่ะผีเสื้อย่ามองไม่เห็นจ้า
อันนั้นต้นอะไรหนุ่น นั่นต้นอะไร พวมแดงอะไร
ต้องให้พี่คิวต้องให้พี่คิว
หืม ไปพี่คิวไป
ไปต่อกัน
ไปเดินไปเลยค่ะ
ระหว่างทางมีดอกไม้สีแดง
นี่ทุกคนเดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศนะครับ
เหมือนไหม
แดงหรือ
หนูอย่าจับหนูอย่าจับอย่าเด็ดดอกไม้
นี่ มอง
เนี่ยเหมือนผีเสื้อเลยอ่ะ
นี่มองไกลๆเหมือนผีเสื้อนะ
เหมือนผีเสื้อ
นี่ดอกอะไรไม่รู้
ผีเสื้อกบ
นี่มันไม่มีป้าย
ผีเสื้อกบ
เขาไม่มีป้ายให้อ่ะ
มันอ่านว่ากวมแดงกวมแดงหรือเบ แดง
ไหน
นี่
อะไร
ดอกสีชมพูกับสีแดง
โอ้มีแต่ดอกสวยๆเลยดู
สีม่วง
สีม่วง
แล้วก็ผีเสื้อ
ว้า อันนั้นดอกอะไร
ทิวเบรัส
ทิวเบรัส
บีโกเนีย
บิโกเนียนู่นนู่นสีชมพูนู่นหรือเปล่า
นี่แหละทั้งหมดนี่แหละ
พ่อดูสีแดงดิ
เนี่ย
อ๋อ
นี่น่าจะ
นี่สีแดงอัน
เฮ้ยของใคร
ไหนนี่
นี้แล้วก็มีสีนี้ด้วยว่ะ
รุด ของใครรุด ของคุณหรือเปล่า
จ๋าอะไรนะ
ไม่รู้ค่ะ
หนูเจอดอกสีขาว
อะไรนะคะ
ดอกสีขาว
ดอกอะไรล่ะคะพ่อไม่รู้จักเหมือนกัน
นี่ไงดอกก็เขียนบอก
เขาเขียนว่าอะไร ไหนเขาเขียน
พ่อดูนะ
โซกลาเมน
พ่อดูหน้ามัน
โซกลาเมน
ดอกอะไรนะ
โซกลาเมน
พ่อดูหน้ามัน
อะไรสุไซคามิน
โอ้ใส่กลาเมน
พ่อดูหน้ามัน
ใส่กลาเมน
จ๋า
ดูหน้ามัน
อ๋อนี่นะ
เป็นไง
หน้าอะไร
แล้วคือก็จับ
แม่ก็ซบ เราที่ไหนใส่
เอาดอกไซคามิน
แม่เราไปสอนไอไปเป็นช่วง
นี่ขนาดเพิ่งเปิดเนาะนี่โอ้คนมาเต็มแล้ว คนมารอเข้าปากทางเนาะ
พ่อหนูเจอดอกเหลือง
ไหนครับ
สีเหลือง
ไหนคะ อันนี้ดอกอะไร
ทิวลิปสีเหลือง
โอ้ยสวยงามมาก ชอบไหมชอบไหม ชอบดอกไม้ไหม เอเชียชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ
พ่อหนูเจอดอกสีแดงแบบนี้ด้วย
ไหน ดอกสีแดงไหนพ่อดูหน่อย พ่อดูหน่อย
สีแดง
โอ้
ไม่ต่างแล้ว
มีแต่ดอกไม้สวยๆเลยดูสิ ไปครับทุกคนไปดูทางนี้ต่อนะครับไปเดี๋ยวพาเก็บบรรยากาศ
ว้าว
ดอกไม้สวยๆชมนะครับ
พ่อหนูเจอดอกอันนี้
ดอกอะไรนะไปดูซิมีป้ายบอกไหม่
สี นี สีฟ้าสวยเหมือนกับสีฟ้า
ไหน เขามีป้ายบอกไหมไปดูซิ ไหนคะ อ๋อ นู่นข้างบน
ตรงนั้น
ข้างบนเขาเรียกว่าดอกไอวี่ดอกไอวี่อยู่ข้างบนค่ะ ไหนคะเอเชีย ไหน
อันสีแดง
อ๋อ สวยชอบไหมชอบไหม ชอบไหมคะ
นานๆมา
สีแดงอยู่ตรงนั้น มีสีแดงสีส้มสีชมพูสีขาว
โอ้เต็มไปหมดเลยหลายสีเลย สำหรับสวนดอกไม้เมืองหนาวระยองนะครับ จัดอยู่ในอาคารนิทรรศภัณฑ์พฤกษา ตั้งอยู่แถวซอยโรงปุ๋ยตำบลมาบตาพุดอำเภอเมืองระยองนะครับ อยู่ใกล้ๆแยกไฟแดงโรงเรียนบ้านหนองแฟบนะครับ ที่นี่เขาเปิดให้เราเข้าชมฟรี เปิดวันจันทร์ถึงเสาร์ปิดวันอาทิตย์ เวลาในการเข้าชมนะครับ 9.30 น จนถึง 16.30 น นะครับ ใครมีเวลาก็พาครอบครัวมาเดินเที่ยวชมไม้สวยๆหลากหลายชนิดเลยนะครับ ภายในอาคารจัดแสดงเย็นสบายเลยนะครับ เขาเซตอุณหภูมิไว้อยู่ที่ประมาณ 14 องศานะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ข้างในเขายังมีคาเฟ่อเมซอนไว้บริการด้วยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ที่นี่เขาเปิดให้เข้าชมฟรีนะครับและพาครอบครัวมาเที่ยวชมกันได้นะครับ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเอเชียเป็นยังไง
สนุกมากเลยครับ
ดอกไม้
เจอดอกไม
มีสีม่วงสีขาว
้ มีสีม่วงสีขาว
สีเหลือง
เป็นยังไงมีโอกาสจะมาอีกเนาะ
สี
ว่างๆแวะมาเที่ยวกันได้นะครับอะไรนะสวนดอกไม้เมืองหนาว
ดอกไม้เมืองหนาว
สวนดอกไม้เมืองหนาวมาบตาพุดระยองนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า
เดี๋ยวไปเล่นทะเลต่อค่ะ
แล้วฝากติดตามช่องพ่ออ้อมแม่วันด้วยนะครับ
ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายไปแล้วครับ